สีแดงนั้นเป็นเจ้าของ แฟนเขาก็เป็นผู้ชายนะ ไปดูเด็กๆกันค่ะ ออกกำลังกายกับเด็กๆกันนี่ตอนนี้ เอไม่ได้เอาแมสออกมาเอลืม ก็อากาศดีมากๆนะคะเพื่อนๆจ๋า นั่น เห็นไหม วันนี้สีแดงแรงฤทธิ์ แดงสด โอ้ยมีคนสวยเสื้อแดงด้วยคนสวยเสื้อแดงมาออกกำลังกายหนุ่มเสื้อแดงนี่หน้าตาดีมากๆเลยเพื่อนๆจ๋าโอ้โห วันนี้ตอนนี้ เอไม่ได้เอาแมสออกมาเอลืม เออคนเยอะนะคะวันนี้สีแดงแรงฤทธิ์มากค่ะวันนี้คนใส่เสื้อแดงเยอะแยะเลย คนเยอะนะคะวันนี้สีแดงแรงฤทธิ์มากค่ะวันนี้คนใส่เสื้อแดงเยอะแยะเลย สดชื่นไหมคะเพื่อนๆจ๋ามีใครอยากออกมาเดินเล่นกับเอไหม ใครว่างไหมคะมีใครว่างไหมคะว่างก็เชิญนะคะเพื่อนๆสาวเสื้อแดงปั่นจักรยาน แดงแรงฤทธิ์เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า สดชื่นไหมคะเพื่อนๆจ๋าสดชื่นไหมเยอะมาก ร่มรื่นมากไม่ได้ยินเสียงนกร้องเพื่อนๆจ๋าอีไม่ได้เดินไปทางโน้นไปคนละทางกัน ไปทางโน้นนก อ่าไปฟังนกร้องอากาศดีมากๆนะคะเพื่อนๆจ๋า นั่น เห็นไหม วันนี้สีแดงแรงฤทธิ์ แดงสด นี่แหละเอกก็จะเดินรอบๆนี่แหละออกกำลังกายสองรอบก็จะกลับละ เพราะว่าไม่ค่อยได้ ไม่อยู่นานหรอกไม่ได้ยินเสียงนกร้องเพื่อนๆจ๋าอีไม่ได้เดินไปทางโน้นไปคนละทางกัน ไปทางโน้นนก อ่าไปฟังนกร้องคนเยอะนะคะวันนี้สีแดงแรงฤทธิ์มากค่ะวันนี้คนใส่เสื้อแดงเยอะแยะเลย แดงแรงฤทธิ์เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า สดชื่นไหมคะเพื่อนๆจ๋าสดชื่นไหมวันนี้วันนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยด้วยนะคะ สนามฟุตบอลนู่นเด็กๆเขาเล่น สีแดง <laughs> สีแดงเต็มเต็มสนามเลยไม่ได้ยินเสียงนกร้องเพื่อนๆจ๋าอีไม่ได้เดินไปทางโน้นไปคนละทางกัน ไปทางโน้นนก อ่าไปฟังนกร้อง วันนี้วันนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยด้วยนะคะ สนามฟุตบอลนู่นเด็กๆเขาเล่น สีแดง <laughs> สีแดงเต็มเต็มสนามเลยเห็นเห็นเห็น เห็นแต่ว่าไม่ค่อยชัดอ๋อชัดละ เป็นร้านอาหารป่านะคะ ข้างบนน่าจะเป็นคาแถวนี้ไม่ค่อยมีมีอยู่โน้นอยู่ฝั่งโน้นต้นมะขามอยู่ฝั่งโน้น มีตรงโน้นอ่ะ แต่แถวนี้ไม่มีหรอก จ๋าร่มรื่นสดชื่นมากค่ะเพื่อนๆจ๋าบรรยากาศคิดว่าคนไม่เยอะลืมไปว่าวันหยุด ลืมไปว่าวันอาทิตย์เด็กๆหยุดเรียนกัน ดูจากเด็กๆเหล่านี้เด็กๆแบบไม่ก้าวร้าวอะค่ะไม่ก้าวร้าว ดีมีความสุขมากโชคดีทุกคนนะคะบ๊ายบาย สีแดงนั้นเป็นเจ้าของ แฟนเขาก็เป็นผู้ชายนะ ไปดูเด็กๆกันค่ะ ออกกำลังกายกับเด็กๆกันนี่ตอนนี้ เอไม่ได้เอาแมสออกมาเอลืม ไม่ได้ยินเสียงนกร้องเพื่อนๆจ๋าเอไม่ได้เดินไปทางโน้นไปคนละทางกัน ไปทางโน้นนก อ่าไปฟังนกร้อง นี่แหละเอก็จะเดินรอบๆนี่แหละออกกำลังกายสองรอบก็จะกลับละ เพราะว่าไม่ค่อยได้ ไม่อยู่นานหรอกนี่ โอ้ยมีคนสวยเสื้อแดงด้วยคนสวยเสื้อแดงมาออกกำลังกายหนุ่มเสื้อแดงนี่หน้าตาดีมากๆเลยเพื่อนๆจ๋าโอ้โห วันนี้ตอนนี้ เอไม่ได้เอาแมสออกมาเอลืม เพราะตอนนี้ เอไม่ได้เอาแมสออกมาเอลืม เพราะสดสวยเลยเชียว เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋า คุณภาพชีวิตของคนที่นี่ดีขึ้นเยอะเลยนะคะเพื่อนๆแดงแรงฤทธิ์เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าสดชื่นไหมคะเพื่อนๆจ๋าสดชื่นไหมก็สีแดงนั้นเป็นเจ้าของ แฟนเขาก็เป็นผู้ชายนะ ไปดูเด็กๆกันค่ะ ออกกำลังกายกับเด็กๆกันนี่สดสวยเลยเชียว เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋า คุณภาพชีวิตของคนที่นี่ดีขึ้นเยอะเลยนะคะเพื่อนๆไม่ได้ยินเสียงนกร้องเพื่อนๆจ๋าอีไม่ได้เดินไปทางโน้นไปคนละทางกัน ไปทางโน้นนก อ่าไปฟังนกร้อง นี่แหละเอกก็จะเดินรอบๆนี่แหละออกกำลังกายสองรอบก็จะกลับละ เพราะว่าไม่ค่อยได้ ไม่อยู่นานหรอกคิดว่าคนไม่เยอะลืมไปว่าวันหยุด ลืมไปว่าวันอาทิตย์เด็กๆหยุดเรียนกัน สดชื่นไหมคะเพื่อนๆจ๋ามีใครอยากออกมาเดินเล่นกับเอไหม ใครว่างไหมคะมีใครว่างไหมคะว่างก็เชิญนะคะเพื่อนๆดูจากเด็กๆเหล่านี้เด็กๆแบบไม่ก้าวร้าวอะค่ะไม่ก้าวร้าว ดีมีความสุขมากโชคดีทุกคนนะคะบ๊ายบาย เยอะมาก ร่มรื่นมาก วันนี้วันนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยด้วยนะคะ สนามฟุตบอลนู่นเด็กๆเขาเล่น สีแดง <laughs> สีแดงเต็มเต็มสนามเลย เห็นเห็นเห็น เห็นแต่ว่าไม่ค่อยชัด อ๋อ ชัดละ เป็นร้านอาหารป่านะคะ ข้างบนน่าจะเป็นคาตอนนี้ เอไม่ได้เอาแมสออกมาเอลืม เพราะวันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเอจะให้ดูฝั่งโน้น ดูร้านอาหาร ของฝั่งโน้น เห็นเปล่าไม่รู้ โอ้แถวนี้ไม่ค่อยมี มีอยู่โน้น อยู่ฝั่งโน้น ต้นมะขามอยู่ฝั่งโน้น มีตรงโน้นอ่ะ แต่แถวนี้ไม่มีหรอก จ๋า ร่มรื่นสดชื่นมากค่ะ เพื่อนๆจ๋า บรรยากาศดูจากเด็กๆเหล่านี้ เด็กๆแบบไม่ก้าวร้าวอะค่ะ ไม่ก้าวร้าว ดีมีความสุขมาก โชคดีทุกคนนะคะ บ๊ายบาย อากาศดีมากๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า นั่น เห็นไหม วันนี้สีแดงแรงฤทธิ์ แดงสดสดสวยเลยเชียว เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋า คุณภาพชีวิตของคนที่นี่ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆ คนเยอะนะคะ วันนี้สีแดงแรงฤทธิ์มากค่ะ วันนี้คนใส่เสื้อแดงเยอะแยะเลย แถวนี้ไม่ค่อยมี มีอยู่โน้น อยู่ฝั่งโน้น ต้นมะขามอยู่ฝั่งโน้น มีตรงโน้นอ่ะ แต่แถวนี้ไม่มีหรอก จ๋า ร่มรื่นสดชื่นมากค่ะ เพื่อนๆจ๋า บรรยากาศแดงแรงฤทธิ์เลยค่ะ เพื่อนๆจ๋า สดชื่นไหมคะ เพื่อนๆจ๋า สดชื่นไหม เราเกะ เพราะเมื่อก่อนนี้เขาเปิดเป็นคาราโอเกะ มีต้นไม้ใหญ่ มีต้นมะม่วง มี เขาจะปลูกพวกไม้ประดับแล้วก็ไม้มงคลเยอะ วันนี้วันนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยด้วยนะคะ สนามฟุตบอลนู่นเด็กๆเขาเล่น สีแดง <laughs> สีแดงเต็มเต็มสนามเลย แถวนี้ไม่ค่อยมี มีอยู่โน้น อยู่ฝั่งโน้น ต้นมะขามอยู่ฝั่งโน้น มีตรงโน้นอ่ะ แต่แถวนี้ไม่มีหรอก ก็สีแดงนั้นเป็นเจ้าของ แฟนเขาก็เป็นผู้ชายนะ ไปดูเด็กๆกันค่ะ เอากำลังใจกับเด็กๆกัน นี่สดสวยเลยเชียว เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋า คุณภาพชีวิตของคนที่นี่ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเอจะให้ดูฝั่งโน้น ดูร้านอาหาร ของฝั่งโน้น เห็นเปล่าไม่รู้ โอ้คิดว่าคนไม่เยอะลืมไปว่าวันหยุด ลืมไปว่าวันอาทิตย์เด็กๆหยุดเรียนกัน ตอนนี้ เอไม่ได้เอาแมสออกมาเอลืม เพราะเราเกะเพราะเมื่อก่อนนี้เขาเปิดเป็นคาราโอเกะ มีต้นไม้ใหญ่มีต้นมะม่วงมี เขาจะปลูกพวก ไม้ประดับแล้วก็ไม้มงคลเยอะเราเกะเพราะเมื่อก่อนนี้เขาเปิดเป็นคาราโอเกะ มีต้นไม้ใหญ่มีต้นมะม่วงมี เขาจะปลูกพวก ไม้ประดับแล้วก็ไม้มงคลเยอะจ๋าร่มรื่นสดชื่นมากค่ะเพื่อนๆจ๋าบรรยากาศคิดว่าคนไม่เยอะลืมไปว่าวันหยุด ลืมไปว่าวันอาทิตย์เด็กๆหยุดเรียนกัน ดูจากเด็กๆเหล่านี้เด็กๆแบบไม่ก้าวร้าวอะค่ะไม่ก้าวร้าว ดีมีความสุขมากโชคดีทุกคนนะคะบ๊ายบาย คนเยอะนะคะวันนี้สีแดงแรงฤทธิ์มากค่ะวันนี้คนใส่เสื้อแดงเยอะแยะเลย วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเอจะให้ดูฝั่งโน้น ดูร้านอาหาร ของฝั่งโน้นเห็นเปล่าไม่รู้โอ้ สาวเสื้อแดงปั่นจักรยาน อากาศดีมากๆนะคะเพื่อน